อ่ะแล้วถัดไปอันที่สองเสกโลโซค่ะเรื่องเรื่องของเรื่องก็คือว่ากรณีของพี่เสกโลโซที่เมื่อวานพี่เสกโลโซเนี่ยมาจากมีนบุรีไปสมไปสมคบกับไปสมทบไปสมคบไปสมทบกับทางเรือนจำของเปรมมีคอนเสิร์ตนะคะคุณทักษิณชินวัตรก็ลุกขึ้นร้องเพลงใจสั่งมานะคะก็นักโทษนับพันนี้ก็คึกคักกันมากคือปีนี้เป็นปีที่ที่เรือนจำเรือนจำทุกเรือนจำของของเราเนี่ยจัดกิจกรรมเยอะมากค่ะเยอะมากเยอะมากเลย
เป็นพิเศษ
เป็นพิเศษนะเป็นพิเศษคือใครจะว่าไม่พิเศษไม่ได้คือมีเกี๊ยวพิเศษนะคะ
เออเออ
มีเกี๊ยวพิเศษจริงๆเอ่อเพื่อที่ให้นักโทษทุกคนเนี่ยนะคะได้มีความสุขความสำราญเราจะต้องคายคนดีออกสู่สังคมค่ะเออ
อ่า
เราจะเลี้ยงเขาไว้เหมือนสัตว์เลี้ยงไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยเขาต้องมีอารมณ์ดีเบิกบานเออ
เอ อก็จะจะจะเจอพระทุกวันก็ไม่ไหวเด้อใช่ไหมจ๊ะเออมันก็ต้องมีร้องเพลงกันบ้างพบปะครอบครัวกันบ้างอ๋อก็มีภาพมาแล้วนะ
อ่า
คุณรุจพลบอกมีภาพมาภาพครอบครัวมา
ไปหามาจนได้ใช่ไหมเออ
คุณรุจพลบอกมีภาพจ้ะภาพครอบครัวรู้ไหมครอบครัวใครรู้ป่ะพี่เสก
<laughs> อ่า <laughs>
ไม่มีครอบครัวอื่นมีครอบครัวพี่เสกคือกรณีพี่การค่ะพี่การภรรยาพี่เสกเนี่ยไลฟ์เดือดผ่านผ่านเพจของเสกโลโซหน้าเรือนจำทำนองที่ว่าฉันพาลูกสาวมาหาพี่เสกเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตเลยเพราะไม่มีการแจ้งแล้วก็มีงานอยู่พี่การไม่พอใจเลยนะคะคือไลฟ์หน้าเรือนจำเลยเกือบจะมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำไปนะท่านผู้ชมปรากฏว่าอะไรรู้ไหมอ่ะล่าสุดโลกออนไลน์แชร์ข้อความลายมือของเสกโลโซ
อ่า
ที่ส่งออกมาจากเรือนจำเป็นข้อความจากเสกโลโซถึงเรื่องนี้ที่เกิดนี่แหละค่ะบอกว่าจะขอยุติหน้าที่ที่จะต้องออกไปทำงานนอกเรือนจำทุกประเภทนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยบอกว่าขอกลับขอเรียนผบ.เรือนจำพิเศษมีนบุรีและอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนื่องจากว่าพี่เสกเนี่ยประสงค์ที่จะยุติหน้าที่ที่ต้องออกไปทำงานนอกเรือนจำทุกประเภทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วนะด้วยเหตุผลที่ไม่ให้เกียรติตัวเราและครอบครัวของเราเลยจากเหตุการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันที่สามธันวาคมแล้วก็บอกว่าพี่เสกก็ขอรับรองว่าเป็นความต้องการของพี่เสกแต่เพียงอย่างเดียวและปัญหาสุขภาพที่สาหัสสากรรจ์ของตัวเองด้วยสุขภาพนั้นมีทั้งร่างกายและจิตใจก็ลงวันที่สี่ธันวาคมก็ถือว่าไม่ให้เกียรติกันเลยคือให้ฉันออกไปช่วยงานอะไรอ่ะฉันก็ออกไปช่วย
อืม
ให้ฉันออกไปช่วยประกบกับทักษิณฉันก็ช่วย
อ่า
อ่าคือจดหมายฉบับนี้ของพี่เสกเนี่ยบอกเป็นความในคือเราติดตามข่าวการเมืองมานานเนี่ยจดหมายฉบับนี้ของพี่เสกคือแกแค่ลูกเมียฉันจะเข้ามาหาฉันน่ะไม่ได้หรืออย่างไร
เออ
แกยังล่าฉันจากมีนบุรีอ่ะไปคลองเปรมอ่ะ
ฉันก็ทำให้นะ
เออฉันก็ทำให้อ่ะ
แต่แค่นี้เอง
แค่นี้แกช่วยฉันไม่ได้หรือไงเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็อย่ามาเรียกฉันไปช่วยไปไปทำงานเลย
อ่า พี่พี่เสกอาจจะเขียนเพิ่มเติมแต่คงไม่อยากพาดพิงครอบครัวคนอื่น
อ่าพี่ปองพี่ปองเล่าให้เลยแล้วกันนะว่าความความที่เรารักกันสนิทกันนะพี่เสกนะก็คือถ้าพี่เสกเขียนต่อได้พี่เสกคงจะต้องเขียนต่อว่าที่ครอบครัวคนอื่นนะฉันยังช่วยได้เลยแกจะเอารูปฉันก็ให้รูป
อ่า เอ อ
จะให้ฉันไปเล่นดนตรีฉันก็ไปเล่นดนตรี
นั่นไง
เออแค่ลูกกับเมียฉันน่ะจะมาเจอฉันน่ะไม่ได้หรืออย่างไร ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่ทำงานอะไรเลยต่อจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะอยู่ของฉันในเรือนจำแบบนี้แหละ
อืม
เออ เออ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นฉันรู้เลยว่าช่วงนี้กระปรี้กระเปร่าแบบ จัดงานเยอะมากอ่ะ เยอะมากอ่ะ คือปกติเขาก็มีงานอยู่แล้ว แต่ว่าปีนึงเขาไม่ได้มีงบประมาณจัดมากขนาดนี้แล้วถี่ยิบขนาดนี้ตอนนี้เยอะมากถี่ยิบมากงบมาก
อืม คือนักโทษคนอื่นก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
อานิสงส์
อืม
ถ้ามีคลิปเพลงใจสั่งมา มันไม่มีคลิปออกมาใช่ไหมเพราะอยู่ในเรือนจำใช่ไหมมีแต่ภาพใช่ไหมฮะอืม
อ่า มีแต่คนทำ เอ ไอ
อ๋อเอ
ใส่เอไอ
ไออะนะอ๋อ อ๋อ ก็คือว่า คือคุณคุณทักษิณก็ได้กับได้อะได้พบปะครอบครัวแบบตัวเป็นๆได้ได้แบบได้คลายเครียดด้วยการร้องเพลงคอนเสิร์ต
อืม
แล้วก็มีคนพันคนตบเพราะแกชอบไง
อืม
แกชอบให้มีคนมาหน้าเวทีเยอะๆ แกชอบยืนบนเวที มีคนมาหน้าเวทีเยอะๆเอ
มี เป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อใช่ไหมแล้วแกก็จะได้แบบแสดงออกอะไรแบบนี้แกชอบก็จะคลายเครียดไปจำนวนหนึ่ง
นี่ถ้าให้ปลาใสได้แกก็จะปลาใส
ปาแล้ว <laughs> ปาแล้ว สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรือนจำเขาต้องคิดอีเวนต์อีกอ่ะอืมคือมันผิดปกติอะตัว
อ่า
ผิดปกติมันไม่เคยมีอีเวนต์อะไรมากขนาดนี้อะนะฮะอืมอาจจะรักพิเศษฉันหมายถึงว่าเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้คือ
นะ
เอ ไอ นะคะ เอ ไอ อ่ะ อ๋ออ้ำทำหมออ้ำทำ
อ๋ออ้ามอ้ามอ่า
หมออ้ำไปคุยกับอาร์ตพศุตม์ก่อนนะปะ
<laughs>
<laughs> ใจสั่งมา อันนี้ก็เป็นเป็นแบบคือเขาคงไม่ได้ใช้เวทีมากใหญ่โตมากมายขนาดนั้นพี่ว่า
อ่าอ่าอ่า
อันนี้อ่าอันนี้ของจริงใช่ใช่
อ่านี่ของจริงอ่า
ไหนแล้วคุณทักษิณอยู่ไหนไม่มีอยู่ในนี้อ๋อมีแต่พี่เสกใช่ไหมพี่เสกข้างหน้า เห็นไหมพี่เสกเขาอุตส่าห์ไปช่วยขนาดนี้
ใช่
เออเอาเขาไปประกบอ่ะคือเรารู้เลยคืองานนี้รู้รู้ไปถึงหัวใจเลยว่าจัดขึ้นไปคุณทักษิณคลายเครียด
อืม
เออนึกออกปะ
เอาน้องตีมาเล่นให้ฟังเลยเอานักร้องดังซุปเปอร์สตาร์มาเล่นให้ฟัง อืม
เออจริงๆควรจะต้องมีพิธีกรนะเพราะมีอยู่ในนั้นเสร็จ
อ่า
<laughs> มีพิธีกร มีพิธีกรเอ่ยมีคนดังเต็มไปหมดเลยอ่า
อืม